แดงบ่ได้ดอกเดี๋ยว
มือแดงอร่อยเรื่องนี่ บ้านไหนก็โมโหนะ มือแดงนะครับเนี่ย
แดงบ่ได้ดอกเดี๋ยวไป
มือแดงอร่อยเรื่องนี่ บ้านไหนก็โมโหนะ มือแดงนะครับเนี่ย
พ่อ
มาดูซิว่าเที่ยวนี้ใครจะเสียขวัญก่อน
ดูสิว่าจะรักนวลสงวนตัวหรือไม่ในนามสาววาริน หรือจะเสียบริสุทธิ์ให้กับเจ้าพ่อลือคำหาในเที่ยวนี้ในเรือสี่สิบฝีพาย
ก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของสี่สิบฝีพายเนาะวันนี้
ครับไม่แน่นะไม่แน่นะเกิดสาววารินชนะขึ้นมานี่เป็นไงเรา
อ๋อ
มาอีกแล้วจ้า พี่น้องมาดูสิว่าเที่ยวนี้สาววารินที่อยู่ในร่องน้ำแดงจะสามารถแก้มือเจ้าพ่อลือคำหันได้หรือไม่ได้หรือว่าเจ้าพ่อลือคำหันจะตกหลุมรอยยิ้มสาวมือสวยเมืองวารินในเมื่อเที่ยวนี้ในเมื่อทีนี้สาวสวยเมืองวารินอยู่ร่องน้ำสีแดงก็ถือว่าได้เปรียบในรูปการแต่ว่าฝีมือฝีไม้นั้นไม่ธรรมดาถือว่าทั้งคู่ทั้งคู่นั้นนะครับไม่ธรรมดาครับใครเป็นใครเอาละโว้ยเจ้าพ่อลือคำหันอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินจะสามารถพิชิตหรือว่าน็อกเอาเป็นของรอบแต่เมื่อตอนนี้สาวสวยเมืองวารินไล่ขยี้ปีมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยดูสิว่าเจ้าพ่อจะหลงรักสาวหรือว่าสาวจะหลงรักเจ้าพ่อคู่นี้สาววารินสาววารินอยู่ร่องน้ำแดงพายขยี้มากับเรือนี้เจ้าพ่อลือคำหาญเจ้าพ่อลือคำหาญจะหลงรักสาวหรือว่าสาวจะหลงรักเจ้าพ่อตอนนี้เจ้าพ่อลือคำหาญบอกว่าเอาชนะมาแล้วเรื่องนี้เจ้าพ่อลือคำหาญจะตีแรงแสงหนีสาววารินปีเจ้าพ่อหนีแล้วจ้า
เอาละครับใครจะบี้ใครใครจะบี้ใครว่าแล้วสาววารินสาววารินวันนี้บอกว่าไม่อยากกินก้อนเกลือแล้วไม่อยากกินก้อนน้ำตาแต่ดูไปดูมาเจ้าพ่อลือคำหาญบอกว่าที่มาดีมาดีเสียเหลือเกินบอกว่ามาเก๋าด้วยเอาละครับดูว่าสดจะหมดเก๋าหรือไม่ว่าแล้วเจ้าพ่อลือคำหาญบอกว่าหนีไม่ฟังในราคาลงกระชากคอเสื้อกระชากคอเสื้อบอกว่าจะต่อยท้องจะต่อยท้องสาววารินได้หรือถ้าไม่ได้
ไม่ได้เจ้าพ่อลือคำหาญเจ้าพ่อลือคำหาญ ชูเอาไล่กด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 สามถ้าวารินสาววารินจะแซงได้ถ้าแซงได้ถ้าแซงได้ไม่ได้จะลงลินคำหาดวาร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 ินเข้า
เส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาและฝีไม้ทั้งสองทีมครับขอบคุณครับ
ครับเรือเข้าเส้นชัย กรรมการขออนุญาตตัดสินให้ เรือจอมเก๋าอย่างเจ้าพ่อ เรือคำหาญร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะ ครับพี่น้อง